ยุค AI ถ้ามนุษย์มัวแตกแยก ก็มีแต่จะแหลกลาญ ทางรอดมีทางเดียว คือโลกนี้สามัคคีกัน เสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาที วันอังคารที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ในฐานะโปรแกรมเมอร์แบบมั่วๆคนหนึ่ง คือนอกจากอาชีพรับจ้างทำหนังสือแล้ว 10-20 ปีที่ผ่านมา ผมเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์แอดมิน รับบริการทั้งฟรี ทั้งมีค่าตอบแทน ในงานบริการเว็บไซต์ service ด้วย จึงมีพระภิกษุสามเณรและผู้เจ้าของบริษัทห้างร้าน บางคนให้เกียรติเรียกว่าโปรแกรมเมอร์ แต่ตัวเองมีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ต และการเขียน coding โปรแกรมน้อย ทำได้แค่ขั้นพื้นฐานแบบมั่วๆเท่านั้น ก็เลยเรียกตัวเองว่าโปรแกรมมั่ว แม้จะมีผู้ให้เกียรติเรียกว่าโปรแกรมเมอร์ก็ตาม ด้วยอาชีพการงานดังกล่าวนี้ทำให้มีโอกาสติดตามความคิดเห็นของโปรแกรมเมอร์ตัวจริงทั่วทั้งโลก แล้วก็พบว่าโปรแกรมเมอร์ทั่วทั้งโลกเห็นไปในทางเดียวกันว่า AI หรือปัญญาประดิษฐ์ที่เป็นสิ่งซึ่งมนุษย์คิดค้นขึ้นมาล่าสุดนี้ มันมีความน่ากลัวยิ่งกว่าระเบิดปรมาณูเสียอีก คือถ้า เรายัง พัฒนามันต่อ แบบที่ ยังหาจุด ที่จะกำกับควบคุมมันไม่ได้ สุดท้าย มันจะ coding ตัวมันเอง ใน ระดับที่มนุษย์ หมดโอกาสที่จะตามไปรู้ หรือไปกำกับควบคุมมันได้ และสุดท้าย หนังวิทยาศาสตร์ มันก็จะเป็นความจริง คือในหนังในภาพยนตร์ที่เขียนเอาไว้ ว่าสุดท้าย หุ่นยนต์ AI มันจะครองโลกมันจะเป็นความจริง แล้วถึงวันนั้น มันก็มีโอกาสที่จะแหลกลาญ แตกสลายไปได้ เพราะ อะไรก็ตามแต่อิทัปปัจจยตาหรือเหตุปัจจัยในตอนนั้นๆ เช่น AI มันมองว่ามนุษย์ดั้งเดิมนี้ ไม่มีค่า หรือ กลายเป็นคนทำลายโลกไปเสีย มันก็อาจจะมีโปรแกรมมาทำลายมนุษย์ดั้งเดิมนี้ ในฐานะ เป็นศัตรูของโลกไปอย่างนี้ก็ได้ ทางรอดจึงมีอยู่ทางเดียว คือโลกนี้ต้องสามัคคีกัน ประเทศทุกประเทศต้องหันมา ร่วมมือกัน ถ้ายังมองกันเป็นศัตรูอยู่ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำประเทศ ถ้าไม่เอาความสามัคคีทั้งโลกนี้ ไปเป็นวาระแห่งชาติ ก็ควรจะพูดว่าหมดความชอบธรรมที่จะเป็นผู้นำครับ